สวัสดีจ้า น้องสาวว่าสิตำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
น้องว่า น้องสาวว่าสิตำอย่างน้อยนี่
ตำเมี่ยงข่าตำเมี่ยงข่าพี่น้อง
ตำมั้วมีอย่างแน่ล่ะ
มีเมี่ยงมีอันมีข่ามีตะไคร้ มีหมากเบน
มีหมักเบนด้วยพี่น้อง
<laughs> กินกะลอนนี้หมากเบน
เครื่องปรุงมีอะไรมั่งคะ
เอ้ยแจ่วปลาแดกเราซื้อมาแต่ตลาด
<laughs>
สูตรเร่งด่วนพี่น้อง แจ่วปลาแดก
ใส่น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย
ชูรสน้ำปลาร้าน้ำตาลจ้า
ตั้งแต่ตำกันน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
แล้วแต่ พี่น้องใบบักเบนต้นบักเบน เห็นบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งแก่งๆกัน นี่ปะ หมักเบนหน้าตาหมักเบน
ที่มันออกเขากับบ่มีบักเซอรี่บ่มีบักพับบักพุ้นหรอกเนาะจ้ะ
ให้น้องสา
บักเบนพี่น้องบักเบน
วโซฝีมือได้พี่น้องมื้อนี้
หมักเบน ผู้ใดอันอายุรุ่นๆยายเนียงกับยายเวียงนี่กับ คันอยู่แถวชัยภูมิก็สิพอสิฮู้อยู่บักเบนอยู่ดอกพี่น้อง
รู้จักหมักเบนอยู่แม่นปะ
<laughs> แต่ทางอื่นเพิ่นอาจสิบ่รู้จักได้ยาย
แม่นแล้วซุมวัยรุ่นก็บ่รู้แล้ว
<laughs> เพิ่นบ่รู้จักนำเฮาเด้
รู้แต่รุ่นเฮานี่แล้ว
ใครอยากกินก็เชิญทางนี้นะคะ จะตำสู่กิน แซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันตอนล้ำบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันกินทั้งไห้พุ่นละยาย นั่นครับทำเพื่อละ
หน้าตาพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บจังเลย ผักเต็มสวน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินเมี่ยงค่ะ พี่แวงสีตุ้ยกับเขาวอยู่ล่ะ
<laughs> จะไปกินของยังแกงแซ่บนะพี่น้อง
ไอ้แวงกินเขาวบ่แซ่บไอ้แวงกินเขาวกับเมี่ยงข่าเด้พี่น้อง
ฝากกับอีลืดคือเท่า
ตะกี้
จักสิตกแหล่บ่ตกแหล่ ตำเมี่ยงค่ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง เมี่ยงข่า เมี่ยงตะไคร้
ผักกะหาเหล่าน้ำขังทาง
เหลือยายแวงอะสูตรยายแวง
มันโธ่ ทำไมยังไงตามประเทศอยากไร ทั้งกินทั้งไห้ไปได้กิน
ไอ้แวงถ้าเป็นไข่อย่างที่อะเขาบ่แซ่บ ตำเมี่ยงข่าเลยพี่น้อง
น้ำสิตำเปียกแค่สู้กิน
แม่น
พี่น้องเคยกินตำเปียกแค่บ่ เปียกแค่ดอกแค่ที่เขามาแกงส้มมา
เบาหวานขึ้น <laughs>
แต่ก่อนยามไข้ยามมันกินข้าวบ่แซ่บเนาะ แม่ตู้เฒ่าเฮาเนาะ
ผู้เฒ่าตำเปียกแคสู่กินพี่น้องใส่อัน
แม่มดแดง
ให้แม่มดแดง
แม่มดแดง เอาแค่ขึ้นก่อนไหมเนี่ย ตุ้ยมา
อีกหนึ่งขอ
ตุ้ยกับนี่มา มันไม่กินเลย เดี๋ยวนี้กินทั้งไห่เลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มันก็เสร็จอ่อนกระเล่าทั้งขางทาง
มาเด้อ อันลงกระดาษที่เบิ่งยายเวียงอัน กินตำข่าอยู่ แซ่บแต่นาย
มีเวียงมาอยู่บ้านยายเนียงกันน้ำหนักขึ้น 2 กิโลแล้วพี่น้อง
ฝีมืออันน้องสาวตำเมี่ยง ยกให้น้องสาว
ไม่บุญไม่ได้กินเลยยาย
รอบมีฝีมือคนละอย่างพี่น้อง
ผัวก็ว่ากันบ่มีบุญไม่ได้กิน
<laughs> งงเสือขึ้นอ่อน
เพราะเป็นคนมันเฮ็ดแนวกินนะพี่น้อง มันแต่กิน
ตำมั่วน้องสาว ใส่บักเบน
บางอันมานาบ่ไปฮับเอาอันลูกเขาแม่ยาย พอมันลืมแม่ยาย อาทิตย์อุ้ยมาส่งกว่า
ไปเอาไป ตำเมี่ยงข่า ให้ตะไคร้ ใส่บักเบน ใส่บักขามหน่อยพี่น้อง มั่ว ตำมั่วยายเนียง
มานาบ่ไปฮับบักหลาสิลูก
หลานไปเรียนพิเศษ แล้วพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้กินนี่ สุดยอดเลย โอ้ย มากินตำเมี่ยงข่าละ บ้านนี้เด็กน้อยหลายพี่น้อง เจ้า เจ้า
กินตำเมี่ยงข่าลูก มาหายายเฒ่า ยายเฒ่าเขาเด้อลูกเด้อ หลานไปเรียนพิเศษเลิกครึ่งมื้อ มานาคือสิลืมมัน
ลืมลูก
คือสิลืมลูกว่ายายตัดหญ้าเพิ่นน่ะ ก็มันบอกกัน เยี่ยมมากัน ว่าอั่น เอาลาบ่ไปฮับหลานเด้อ เอาว่าพ่อมันสิไปฮับเนาะ ไปแม่ที่ด้วย
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ
โอ้ ถ่ายคลิปตอนกินพร้อมบ่
เอ้ย แซ่บหลายลูกเอ้ย มา
เด้อตา
ตามเคย
ขอบคุณยายพี่น้อง ยายคัก
กรอบจนว่า
ไปกินในห้องเสียง
ไก่เบิดแล้วบ่แม่
หมดแล้วลูก
บ่ลงรถไหมหรือ
ไว้ง่ายไปยุ่น น้าเขาก่อน
ไปลงไก่พันไข่ดอก
ไว้ง่ายไปอยู่นาเขาก่อน
เนี่ยกับน้าเตี้ย
ครับ อีกเดือนสองเดือนนี่แหละ ยังนี่ง่ายไปอ๋อ
เอานี่
ตู้เห็นไหมครับเนาะ
เดี๋ยวผม
มันบักเขือขึ้นกรอบ
แซ่บ
บักเขือขึ้นกรอบ ก็สิไปเก็บผักกันจองน้ำพวกเจ้าอยู่ อื่นพุ่น
หลายอยู่ด้วยเหรอ
หอยปังมีบ่
มีเหรอ
หอยจืดมีบ่หอยเชอรี่มีบ่
บ่ค่อยเห็นมาครับ
บ่เคยเห็นจืด
ใช่ปะ กินกินกิน
เจ้าเนาะ
แล้วแม่ไปหาเก้าอี้มาให้อ๋อช่วยมา
ไอ้ไปลงไปเก็บผักกัน อันจอง
ไปน้ำนาว
ฮะ
ไปมาก็บอกผู้ไว้หรอกพอมา
เดี๋ยวโทรบอกพรกันหาพรไปหา
โทรบอก
เพิ่นลืมเลยว่าตัดหยัง
ติดลมยังไงวะไปน้ำนาว คุณมากัน
เพิ่นติดลูกหวาเพิ่นอยากมาเล่นน้ำลูกหวา
ตั้งแต่ที่บ้านไปอยู่นานซื้อจักรยานเห็นเด้อสิไปเล่นนำลูกว่า
มันยังห่างอยู่ตน จับไปอ่ะ
ให้มันเลี้ยมือ เมื่อกัน
เอามือใดคุยเลียมือนั่นมา
มือเด็ดติดเลี้ยมือนั่น
จักแซ่บหน่อยแซ่บหลายนะ จนได้เลียมือ
เบิดฝนหรอวะ
บ่บานถึงพ่อ
หนาวเลยเนาะ
แซ่บของกินมาทำแซ่บด้วยแหละ
มึงใส่กินเลียมือใส่
ก็แซ่บแบบเฮาอะเนาะ
มี อย่าค้างให้หน่อยมี ยอดบักยมขาดแต่ยอดบักยมใหญ่
เรื่องนั้น ออกงานแล้วบ่มีรายได้แล้วพี่น้อง หากินแต่ของป่า หากินแต่ของป่า หาเก็บของกินได้อะ
อันเฮาก็ใหญ่มาย้อนสิล่ะยาย
พ่อแม่ก็เลี้ยงแบบนี้ก็สิมาใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องบัดนี้
ง่ายไปอยู่นาเฮาก็ เฮ็ดตามเศรษฐกิจพอเพียงของอีพ่อหลวงเฮา
ไอ้เรื่องก็สิปลูกผักปลูกอัน ที่มันหากินได้ล่ะพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกมีกิน
ไก่บ้านก็ไก่ไข่ 10 ตัวยาย
ไก่พันไข่มันลง ยามมื้อแลงก็สิไปนั่งตลาด เอาเรื่องว่าสินั่งตลาด ไปนั่งตลาดขายของ น้องก็สิเป็นคนปลูกให้ เรื่องบ่แข็งบ่แฮงก็สิเป็นผู้ไปนั่งตลาด
ผู้ขามันปลูกพี่น้องเอ้ย แต่บ่มันไปขาย ยำสุกคำนะ
แบบ ตายเร็ว
ยำสุกคำเปียกนะ
จำอำเปียกแค่กับแซ่บพี่น้องแต่แม่มดแดงขอตู้ยิงที่ละ ไอ้แว่งตำยังไอ้แว่งมากินกับขอยังแซ่บ เบียร์เป็ดเบียร์ไก่เบียร์ สมันเนาะ
อู้บ่มีแต่ปลาหมึกละกว่าอ่ะ
อ๋อไอ้เบียร์ เพราะ
บ่เบียร์เด้อ
ว่าหมอบ่ให้ไอ้แว่งกินอะไรเฮ็ดสุร้อน
ข่อยว่าเป็นหยังเนาะ
ยังเป็นลูกหมอตัวพี่น้อง ญาติเป็นหมอ
แซ่บเลยพี่น้อง เอาละ ละ จ้ะ อู้ถือมา มาคำ
คลิปนี้ก็ ต่อกันหลังไมค์กันนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่กดแชร์กดไลค์ให้ยายเวียงติดตามยายเวียงตลอด อัน ส่องบ่าวคอน่ะพี่น้องส่องบ่าวคอกล้องยังบ่ทันได้ดีเด้อจ้ากล้องยังห่างอยู่
โทรศัพท์ไป
โทรศัพท์อันไปซ่อมอยู่ อัน คลื่นก็บ่ค่อยมีโทรศัพท์ก็ห่าง แต่แม่นมานาอยู่มานาก็สิว่าขาก็ห่างกล้องก็ห่างมานาว่า เป็นคือมานาว่าล่ะ
ห่างของคน
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อพี่น้อง